สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะพบกับครูแดงอีกครั้งหนึ่ง เรายังเรียนรู้กันอยู่ในวงจรชีวิตผีเสื้อนะคะลูก วันนี้นะคะครูแดงจะมาบอกประโยชน์และโทษของผีเสื้อค่ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าผีเสื้อมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็มันให้โทษอะไรกับเราบ้างเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะประโยชน์ของผีเสื้อก็คือมันจะสร้างระบบนิเวศมันจะทำให้ ต้นไม้ใบไม้ของเรานะคะออกดอกสวยมันจะผสมเกสรให้ต้นไม้ชนิดต่างๆต่อมานะคะเด็กเห็นไหมคะมันจะทำให้เราเห็นความสวยงามให้ความสวยงามกับเรานะคะ ให้ดอกไม้ แต่ละชนิดเจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ดีนะคะ ค่ะลูกทำให้ทิวทัศน์ต่างๆนะคะสวยงามนะคะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวดูผีเสื้อกัน นี่ก็คือ ประโยชน์ของผีเสื้อนะคะลูก ให้ความสวยงามกับเรานะคะ ต่อมาเด็กๆมาดูโทษของผีเสื้อค่ะ ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะโทษของผีเสื้อนะคะตอนที่มันเป็นตัวหนอนอยู่มันก็จะไปกินพืชผักทางการเกษตรของเกษตรกรนะคะก็ทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ตอนที่มันยังไม่ทันได้เป็น ผีเสื้อเต็มวัยนะคะลูกตอนนั้นมันเป็นหนอนอยู่นะคะเห็นไหมคะอันนี้มันเจาะเข้าไปในเจาะในทุเรียนนะคะลูกทำให้เกิดทุเรียนเน่าเสียจากข้างในนะคะเกษตรกรก็เดือดร้อนเห็นไหมคะ มันกินต้นพืชต่างๆอันนี้มันกินเมล็ดข้าวโพดนะคะมันกินข้าวโพดของเกษตรกรนะคะ เห็นไหมคะอันนี้มันกินอะไรคะลูกลูกรู้ไหมคะผักอะไร อันนี้คือกระหล่ำนะคะเห็นไหมคะมันกินจนรูพรุนแล้วเขาก็นำไปขายไม่ได้นะคะ เห็นค่ะมันก็เป็น ตอนที่มันเป็นหนอนนะคะเราก็ไปกินที่ยางพาราของเกษตรกรเหมือนกันนะคะตอนที่มันเป็นหนอนนะคะลูก เด็กๆรู้จักประโยชน์และโทษของผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมคะผีเสื้อมีประโยชน์ก็คือให้ความสวยงามนะคะสร้างระบบนิเวศของเรา นะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวดูผีเสื้อ นะคะแล้วก็ช่วยต้นไม้ดอกไม้ผสมเกสรให้ขยายพันธุ์ได้ดีส่วนโทษของมัน ตอนมันเป็นหนอนอยู่นะคะ มันก็ จะ กินพืชผลทางการเกษตรของ เกษตรกรนะคะทำให้เกิดความเสียหายและแถมยัง ถ้าไปโดนตัวหนอนบางชนิดก็จะทำให้เกิดผื่นคันนะคะผื่นแดงแล้วก็เจ็บปวดมากเลยนะคะ และวิธีแก้ไขก็คือการใช้ พืชสมุนไพรก็คือใช้ตำลึงนะคะลูกใช้ตำลึงใบตำลึงทุบๆๆนะคะ ให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาโปะไว้ที่ตรงที่โดนหนอนนั่นเองนะคะแล้วมันก็จะคลายความ แสบร้อนลงไปนะคะเพราะตำลึงมันจะออก ฤทธิ์เย็นนะคะทำให้ หายเจ็บปวดนะคะลูก ทางที่ดีเด็กๆไม่ควรจะไปจับตัวหนอนนะคะลูกเล่นนะคะเพราะ อาจทำให้เด็กๆโดนพิษของมันได้นะคะ ต่อไปเด็กๆไปทำกิจกรรมกับคุณครูบอลนะคะ
สวัสดีครับเด็กๆให้เด็กๆนะครับหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กสองขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่10หน้าเดียวกับคุณครูบอลเลยครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของทำความสะอาดของใช้อย่างไร โจทย์นะครับเขาบอกว่าเขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพวิธีการทำความสะอาดของใช้กับภาพของใช้ให้สัมพันธ์กัน มาดูซิว่าภาพของใช้นะครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกครับคือชุดนักเรียนใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือรองเท้านักเรียน อย่างที่สามคือแปรงสีฟันนะครับ เรามาดูกันนะครับคำแรกนะครับ คือคำว่าซักนี่คำว่าซักนี้เราคิดว่าเด็กๆคิดว่าซักนี้คือการใช้กับของใช้อะไรครับ คือวิธีการทำความสะอาดของใช้อะไรครับ ทั้ง3อย่างนี้ถูกต้องครับซักนะครับ คือการทำความสะอาดของเสื้อผ้านั่นเอง ให้เด็กโยงภาพและเขียนคำตามรอยประเลยครับ ต่อไปคำที่สองคำว่าเช็ด ในรูปภาพนะครับ คือการนั่งเช็ดอะไรครับเด็กๆ เช็ดรองเท้าใช่ไหมครับ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะครับ แล้วก็โยงไปที่รองเท้าได้เลย ภาพก็บอกอยู่แล้วนะครับ เด็กๆว่าคือการเช็ดรองเท้านั่นเอง และสุดท้ายคำว่าล้าง คำว่าล้างนะครับ เด็กๆดูในภาพแล้วเด็กๆคิดว่ามันตรงกับสิ่งของเครื่องใช้อะไรครับ ถูกต้องครับ แปรงสีฟันนั่นเอง แปรงสีฟันเราต้องล้างให้สะอาด หลังการแปรงฟันหรือก่อนการแปรงฟันนะครับ เพื่อสุขอนามัยของเรานั่นเอง และทำให้ฟันของเรานั้นสะอาดด้วยครับ นี่ก็จะเป็นใบงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะลูก ลูกได้ทำกิจกรรมกับคุณครูบอลไปแล้วสนุกใช่ไหมคะ ไว้พบกับครูแดงและครูบอลใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้คุณครูแดงและครูบอลต้องลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ